ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้ว พี่อ้ำค่ะ
พี่เคนครับ
วันนี้นะคะ เราสองคนก็จะมาเปิด Lucky Block กันอีกแล้ว
วันนี้เราจะเลิกเกลือกันแล้วใช่ไหมอ้อม
พี่เคนเกลือไปคนเดียวอะ
เฮ้ย ไม่นะ
และ Lucky Block ในวันนี้ของเราก็คืออินคา Lucky Block กันค่ะ
โอ้โห lucky block สมัยโบราณ
โอเคค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย
เราไปเปิดกันเลย
เอาล่ะ พร้อมแล้ว เฮ้ เดี๋ยวก่อนนะพี่เคน ดูพระอาทิตย์ดิ ลายอย่างกับทุเรียนเลยอะ
เฮ้ย นั่นมันพระอาทิตย์ต่างหากแล้วไม่ใช่ทุเรียน
แหมก็มันลายเหมือนทุเรียนจริงๆนี่นะ
ไปพี่เคนก็อยากกินเหมือนกันเนี่ยไปซื้อกันดีกว่าอ้อม
<laughs> อุ๊ย วันนี้ท่าทางพี่เคนจะโชคร้ายนะเนี่ย
เฮ้ย ไม่หรอกพี่เคนทำบุญเก้าวัดมาแล้ว
เฮ้ย นี่แน่ ไปไม่ชวน
เฮ้ย อะไรเนี่ยอ้อมตีทำไมอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยววันหลังพาไป ไปอ้อมเราไปเอากล่องกันดีกว่า
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บ Lucky Block นะคะไว้ในกล่องนะ เดี๋ยวเราจะสุ่มออกมาคนละ 64 กล่องเหมือนเดิมเลย
ได้แล้ววู้เยอะแยะเลย
ได้มาแล้วคนละ 64 กล่อง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคราวนี้อ้อมเปิดก่อนนะ
ได้เลย ไปเกลือก่อนเลยอ้อม
เอาล่ะ ชูเวฟนี่เลย เกลือไม่เกลือ ว้าว มาถึงก็ได้กางเกงไฟเลย
โอ้โห อะไรโชคดีขนาดนี้เนี่ย
นี่ใส่เลย ว้าว กันไฟด้วยนะพี่เคน
เฮ้ย น่าอิจฉาจังเลยอะ
ลายเหมือนอินเดียเลย
<laughs> โอ้ยลอยได้ด้วย
ว้าว อย่างเท่เลยอ่ะ
มาตาพี่เคนแล้วฮึบอุ๊ย ได้ดาบละพี่เคนชนะแน่
โห
เออ บวกโจมตี8เอามาทำไมเนี่ย
อาจี เฮ้ยแต่ลายมันสวยนะพี่เคน
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เอาล่ะ เอ้า เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย หุ่นกระบอกนี่นะ น่ารักเชียวอ้อม หน้าตาเหมือนอ้อมเลยอะ
อุ๊ย ขอดูหน่อยดิ ว้าว นี่พี่เคน โดของได้ด้วย <laughs> โห ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ที่แขวนเกราะอ่ะ
มาต่อไปตาพี่เคนแล้วฮึบ เฮ้ย ได้กางเกงบ้างแล้ว
อุ๊ย ได้กางเกงแล้วเหรอ
โอ้โห แต่ว่ากางเกงธรรมดานะ
โอ้เข้ากับรองเท้าเลยพี่เคน
<laughs> ใส่ไว้ก่อน
โอเค นี่ ตาเขามั่งชึบ อุ๊ย เขาได้หมวกมาแล้วอ่ะ
โอ้โห โชคดีอีกแล้วอ่ะ
นี่เลย ใส่เลยดีกว่า อุ๊ย ทำให้ขุดเร็วขึ้น แล้วก็กระโดดสูงด้วย
โอ้ดีจังเลย มาตาพี่เคนบ้างแล้ว ของดีๆนะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เสียม <laughs> โอ้ย
เอามาทำไมอะพี่เคน
มาทำฟาร์มอีกแล้ว นี่ทุบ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 
โอเค ตาเขามั่งนะชิป ว้าว เขาได้รองเท้า
โอ้โห อ้อมจะครบทั้งตัวแล้วอ่ะ
โอเค พี่เคนเปิดต่อเลย
ได้เลยได้เลย มา ฮึบ เฮ้ย ได้ยาด้วยอ่ะ อุ๊ย ยาอะไรเนี่ยอ้อม ไหนลองปาสิ
อุ๊ย ยาอะไรลักกี้เปล่าวะ
เฮ้ย น่ากินนะเนี่ย ท่าทางจะอร่อย เอาแล้วนะ
โอ้พี่เคนได้ยาลักกี้ด้วย
ฮึบ
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ ย เดี๋ยวก่อนโอ้ยมาเต็มเลย
เฮ้ยไม่โชคดีแล้ว เฮ้ย เสกมาทำไมเนี่ย
นี่มันยา unlucky ชัดๆเลย เอ้ยนี่แน่
เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่
ดีนะเรามีดาบ นี่แน่นี่
เอ้ยโอ้โห พี่เคน เยอะเยอะ มาเยอะเลย
เยอะมากเลยอะ
ไม่แน่ โอ้โห ดูนี่ ดูลูกกระตาดิ resource pack อันนี้อย่างน่ากลัวเลยอะ
<laughs> โอ้ย 18 บวก 20 บวกอะอ้อมไปควักออกมาทำไมเนี่ย
ดูตาแมงมุมดิ
น่ากลัวมาก
ยังหลอนเลยอ่ะ ต่อไป อุ๊ย นี่เบบี้ออมแอม
เฮ้ยน่ารักเชียว
อุ๊ย โดของได้ด้วย <laughs> อุ๊ยกางเกงเสื้อ
เอ้า หมดเลยหัวก็ไม่เว้น <laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs> โอเค คืนหัวไปดีกว่า
โอ้ยน่ากลัว
สงสารเด็ก <laughs> นี่เลย ได้เสื้อเกราะมาแล้ว
โอ้โหอ้อมในสุดก็ได้ครบทั้งตัวเนี่ยพี่เคนยังไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยนี่ไงได้รองเท้าไฟบ้างแล้ว
อุ๊ย พี่เคน ได้รองเท้าไฟด้วยเหรอ
<laughs> มาแล้วมาแล้วของเริ่มมาแล้ว
โอเค ตาเขาแล้วนะ ชึบ เอาเฮ้ย ฟ้าผ่า
โอ้ยใครสาบานอะไรไว้เนี่ย
โอ้ พี่เคน เฉียวหัวพี่เคนไปนิดเดียวเอง
เกือบไปแล้วไหมล่ะมาแล้วตาพี่เคนแล้วเฮ้ยได้เกตอะ
เฮ้ย เกรซ เฮ้ยให้ยาโอ
เฮ้ยแย่แล้วอ้าว้เรียบร้อยแล้วเหรออ้อม <laughs> ขอบคุณนะ
ทีเดียวตายเลย
<laughs> โหดมาก
ยังไม่ทันสู้เลยอ่ะ ยาฮูโอ้ ได้ไดมอนด์
โอ้ดีจังเลยพี่เคนเอามั่งคึบ อุ้ยได้กางเกงใหม่ละอ้อม เดี๋ยวลองใส่แป๊บนี่กางเกงไฟเท่ไหมล่ะ
เฮ้ย อุ้ยกางเกงไฟ โหเหมือนของเขาเลยอ่ะ
ช้าแต่ชัวร์
ชิป อุ้ยเขาได้เสื้อเกราะใหม่แล้ว
โอ้ดีจังเลย
โอ้ขอเปลี่ยนแป๊บ นี่ ไงล่ะ โหเพิ่มเลือด100สุดยอดเลย
โอ้โหดูพี่เคนสิ <laughs> ไข่อีกแล้ว ลูกไก่เต็มเลยอะ
มาต่อไปตาเขาแล้วนะชึบอุ้ยเขาได้อะไรอ่ะ นี่มันอาวุธทูมินี่นาโหยหน้าตาเหมือนโบราณวัตถุเลยอ่ะหัวค่าโจมตีตั้ง100,000นะพี่เคนฮ่าฮ่า
โอ้โหอ้อมใครเขาเอาวัตถุโบราณมาตีกันนะเดี๋ยวก็พังหรอก
พี่เคนมาใกล้ๆหน่อยดิ
เฮ้ยไม่เอาหรอกเดี๋ยวหัวแตก มาตาพี่เคนแล้วฮึบโอ้โห
รู้ทันเลยนะเนี่ย
ดาบบวกแปดอีกแล้ว <laughs> มาทำไมเนี่ยโอ้ยเกลือเกลือเกลือ
เอามารับมีดนะ เอาล่ะชิปนี่เขาต่อเลยอุ้ยเขาได้หมวกอีกแล้ว
น่าอิจฉาจังเลยอ้อม
นี่ใส่ซะเลยเป็นไงล่ะ
พี่เคนยังโป๊อยู่เลยอะมาเลยเฮ้ยนี่มันโอ้โห ดาบพลังโจมตี100,000เนี่ยอ้อมลองไปดูสิ
โอ้ขี้โม้ไม่เชื่อหรอกไหนดิขอดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเจอได้เจอได้
โอ้แสงมันวิวับวิวับเนี่ยพี่เคน
เสร็จแน่เลยอ้อม <laughs> ฮ่าฮ่า
นี่
อุ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้เขาได้เพิ่มตั้ง4กล่องแน่
โอ้สุดยอดเลยนี่มันโบราณสถานนี่นะ
มาขอเขาทุบหน่อยฮึบอุ้ยกล่องเปล่า ชึบอุ้ยกางเกงชึบอู้เพิ่มอีก XP ว้าวพี่เคนไม่ได้เลยเลยอะ
<laughs>
แต่ว่าได้ปืนนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมใจเย็นๆนะคุยกันก่อนก็ได้
เดี๋ยวเขาลั่นไกแป๊บนึงนะโอ้โหช้าไก่เฮือ
เฮ้ย ตายเลยโอ้อ้อมทำอะไรเนี่ยโอ้โหใจร้าย
ลอยละเลี้ยวไอ้พี่เคน
บินหายไปเลยอะ ทำไมแค่นี้ต้องยิงด้วยเนี่ยตายเลยอะ
เอาก็ลองไงว่าปืนมันด้านหรือเปล่าอ่ะ
มาตาพี่เคนแล้ว ฮึบ นี่อ่าฮะได้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วอ้อม
โอ้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอ
คราวนี้เราจะไม่เกลือ
เอาเหรียญหยอดลงไปเลยพี่เคน
ฮึบฮึบ ได้เลยนะเดี๋ยวหาเหรียญในกระเป๋าตังค์แป๊บ
โอ
ว้าวออกมาแล้วอ่ะ
้ ได้อะไรอ่ะ
โอ้โหมีแร่เต็มเลยว้าวต้องเก็บไว้แลก้ของแล้ว
โอ หน้าตามันเหมือนสัญลักษณ์อินคาเลยพี่เคน
ใช่ไหมโอ้ทางพี่เคนจะรวยแล้วล่ะชวบชวบชวบได้แล้ว ฮึบอีกอันนึง
โอเคมาตาเขามั่งชึบหุยเขาได้หน้ากากอินคา
โอ้โหเท่จังเลย้อ่ะหน้ากากเดอะแมสหรือเปล่าเนี่ย
โอ เฮ้ยในที่สุดเขาก็ได้หน้ากากแล้วเย้หน้าเหมือนชนเผ่าอะไรเลยอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวก่อนชุดอ้อมจะโกงไปไหนเนี่ยดูตัวพี่เคนนี่
โอ้ดูดิเพิ่มเลือดตั้งเยอะ
<laughs> ยังล่อนจ้อนอยู่เลยเนี่ยแย่แล้ว มาตาพี่เคนแล้ว
อืม
ฮึบมาแล้ว
โอ้
ได้รองเท้าใหม่
ไหนสิดูหน่อยสิ
แล้วใส่แป๊บชวบนี่เท่ไหมล่ะ
โหยพี่เคนเอามารองเท้าไฟดีกว่านะ
นี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมเขาลอยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเขาลอยไปไหนเนี่ยเป็นที่รองเท้าพี่เคนอ่ะ
ลาก่อยนะอ้อมฮ่าฮ่า <laughs>
หุย อะไรอ่ะหูพ่อมดเฮ้ยให้ยา
เอ้า
เปิดก่อนได้เปรียบ
ทีเดียวตายเลย <laughs> เดี๋ยวก่อน headshot ละอ้อม one turn kill
ค้าง คาวเต็มเลย โอ
มาตาพี่เคน้แล้ว
อุ๊ยพี่เคนได้ของกินอ่ะ
ฮึบ มาแซบเลยทีนี้ได้แฮมด้วย
แบ่งเขามั่งดี
ไม่หรอกของใครของมัน
อุ๊ยเขาได้แอปเปิล
เฮ้ยแย่แล้วโดนเกทับ
อุ๊ย อินคาแอปเปิล
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้เขาเก็บไว้ก่อนดีกว่า อุ๊ยเขาไม่ดีกว่าของตัวเองแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาละนะจะฮึบนี่เลยได้แล้วกางเกงใหม่โอ้โหไม่ได้เสื้อสักทีเนี่ยกางเกงกันเวทด้วย
โหแต่อ้อมว่าอันที่กันไฟดีกว่านะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บ
มาเลยมาเลยต่อเลยต่อเลยยาวไปยาวไป
เฮ้อแย่แล้วตัวบลัสมา
เฮ้ยเฮ้ย เปิดมาทำไมเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหเยอะเลยอ้อมเปิดทำไมเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยนี่แน่นี่แน่ไอตัวไฟเฮ้ยไอเจ้านี่นี่
นี่อย่างน้อยก็ตีตัวละทีเนี่ย
ไปเลยไป กลับบ้านไปกลับบ้านไปชิวชิวชิว
ฮึบฮึบนี่แน
ตีแน่ตี่แน่ตีแน่โอ้โหพี่เคน
นี่หลับสบาย
อุ้ยโดของเลยโดของเลย
อุ้ยมันยิงแล้วด้วยอ่ะ
โอ้ นี่มีชุดเกราะด้วยนะ
นี่เลยว้าวชุดเกราะเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้ อุ้ยนี่ครบชุดเลย
ว้าวขอบคุณนะอ้อมนี่พี่เคนได้อานิสงส์จากอ้อมนะเนี่ย
ชิปรีบ โอ้ นี่ได้หลายตัวเลยนะพี่เคน
โอ้โหนี่เปิดร้านขายได้เลยนะเนี่ย
อุ้ยแต่ท่าทางมันดูไม่ค่อยทนเลยอ่ะ
<laughs> ดีกว่าโป๊ละกัน มาแล้วนี่ในสุดพี่เคนก็ใส่ครบตัวแล้วถึงเสื้อจะกากไปไหนก็เถอะ มาแล้วฮึบเฮ้ยรองเท้าอีกแล้วเนี่ยจะเปิดร้านขายรองเท้าแล้วมันเยอะอย่างนี้ เฮ้ย
โอ้พี่เคนเปิดกี่คลิปก็ได้แต่รองเท้าอ่ะ
รองเท้ากันเวท รองเท้ากากอีกแล้ว
ชิปอุ้ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โอ
ว้าวจะได้อะไรนะ
้ เขาลองโยนเหรียญลงไปบ้างดีกว่า ไหนซิดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮึบชึบฮึบ
อ้าวเลย
ฮึบ ฮึบโอ้โหมันเล็งยากเดี๋ยวกันนะ
<laughs> เข้าไม่ได้สิอ้อมน่ะ
ฮึบชึบ เย้ ยักฮู้โอ้ ดูดิเขาได้ diamond เต็มไปหมดเลย
โอ้โหแย่แล้วโดน้เกทับอีกแล้วโอ้โหเยอะแยะเลย
โอ เก็บแป๊บโอ้รวยแล้วโอ้พี่เคนอันนี้เขารวยเพชร ว้าวเก็บไว้ก่อนนะ
แพ้ชนะอยู่ที่ท้ายเกมละอ้อม
มาเลยมาเลยเอาเฮ้ยบอส
เฮ้ย มาแล้วเอ้าซอมบี้บอสอ้าวทีเดียวตายเลย
เอาเฮ้ยตายเลยเหรอยังไม่ได้สู้เลย
บอสอ่อนหรือเราดาบแรงไปเนี่ย
<laughs> ไฮยาอุ้ย
เฮ้ยซอมบี้มาอีกแล้วนี่แน่นี่เปิดก่อนได้เปรียบ
พี่เคนไปตีมันทำไมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันกัดเราเอาละสิ
กัดอะไรอ่ะมันหนีอยู่เนี่ย
<laughs> มาต่อไปตาพี่เคนแล้วนะชับนี่เอ้ยได้ธงนานาชาติโอ้โห
โอ้ป๊าดได้ทองด้วย
นี่มันธงชนเผ่าอะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยดูดิมีลายอินคาด้วยนะ
โอ้ยหน้าตาแปลกชะมัดเลย
<laughs> อุ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
นี่มันไม่ใช่หมู3ชั้นแล้วนี่มันหมู6ชั้น7ชั้นโอ้ย
โอ้ตายแล้ว
ข้างบนสุดอะชาวบ้านสบายสุดเลยอะ <laughs> โอ้
<laughs> นี่มันวีแบร์ด้วยเนี่ย มาแล้วโอ้ยได้เสียม เอามาทำไมเนี่ย
โอ้พี่เคนเอาไว้ปลูกข้าวไง ตัดต้นไม้ด้วยอุ้ยเขาได้อู้รองเท้าไฟ โอ
โอ้โห
้ ตอนนี้เขาเป็นคนเท้าไฟไปแล้วโอ้กระโดดสูงเลยนะ
โหดมากเลย ต่อไปตาพี่เคนแล้วนะฮึบมาแล้วนี่ได้รองเท้าใหม่บ้างแล้ว <laughs> ฮ่า สบายแล้วทีนี้ใส่แป๊บนี่เท่ไหมล่ะอ้อม
โหยเขาว่ารองเท้าไฟเท่กว่านะพี่เคน นี่เลยชึบตาเขามั่งว้าวโอ้เขาได้หมวกไฟมาแล้ว
โอ้ยแย่แล้วอ้อมจะครบชุดแล้วว่ะ
โอเคใส่แป๊บ นี่เลยได้มาแล้วฮ่าฮ่า
มาพี่เคนไม่ยอมแพ้หรอกนี่เลยกล่องต่อไปฮึบได้แล้วอุ้ยได้กล่องด้วยอ่ะว้าวได้แอปเปิลเต็มเลย <laughs> ตอนสู้เราได้มีแอปเปิลกินสบายแล้ววันนี้
นี่เลยชะฮึบวิเขาได้คันธนู
โอ้โหธนูเทพด้วยนะเนี่ยชื่อน้ำเงินด้วย
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอลองของแป๊บโอ
โอ้โหขี้โกง้สุดๆเลยลูกธนูก็ไม่ต้องใช้
<laughs> อุ้ยยิงทีนึงออกมาหลายลูกเลยนะพี่เคน
โอ้โห
โอ
ค้างคาวหน้าทิ่มเลย
้ ดูดิหลายดอกเลยพี่เคนลองเป่า
เฮ้ยไม่เป็นไรน่ากลัวมาลองพี่เคนนะ
<laughs>
มาแล้วฮึบ
เอ้ยพี่เคน creeper
อ้าวนี่มัน creeper โอ้ยเกือบไป
อุ้ย ทำไมพี่เคนไม่ตายอ่ะเสียดายจังเลย
โอ้
นึกว่าจะตายซะแล้วอุ๊ยคิดดังไปหน่อย
คิดดังไปหรือเปล่า <laughs> ได้ยินนะ
โอ้นี่เขาได้ดาบ silver ว้าวบวกโจมตี 1,000 ก็โอเคพอใช้ได้
เจอดาบพี่เคนไหมล่ะเจอ 100,000ไหม
ยังไงก็ดีกว่าบวก 7 ไม่เอาพี่เคนเกรงใจ <laughs> เดี๋ยวมา fight กันตอนจบอะไรมาเลยพี่เคนเปิดต่อเลย
มาแล้วอุ๊ยรองเท้าแปลกใหม่ ไหนลองสิ
วิลองใส่สิ
โอ้หน้าตาแปลกจังเลยอ่ะเชฮึบ
เฮ้ยพี่เคนเขาคงไม่ลอยใช่เปล่า
ไม่ลอยแล้วโอ้เท่จังเลยมีสีฟรุ้งฟริ้งด้วยนี่พุ่งปรี๊ด
<laughs> อุ้ยมันเพิ่ม speed
ไปแล้ว
โอ้เป็นรองเท้าวิ่งเร็วอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เอ้าอ้อมหายไปไหนแล้ว
เขาติดอยู่ในนี้ เฮ้ยพี่เคน เฮ้ยเขาต้องลองทุบกล่องแล้วนี่ lucky block ชึบโอ้โหยเอามาทำไมเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้าเอ้ยเกตมาได้ไงเนี่ยเอ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเกต เฮ้ย พี่เคนข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเต็มเลยข้างนอกเนี่ยอุ้ยแกะก็มา
อุ้ยน้องแกะ เฮ้ยชึบอุ้ยแย่แล้วพี่เคนไฟไหม้
เฮ้ยแย่แล้วสลามก็มานี่นะ
เอ้ยแย่แล้วแย่แล้วนอนมาอุ้ยดุกดุยดุกดุย
ทุบเลยทุบเลยนี่นะ
อุ้ย ตีแน่ตีแน่อุ้ยปาดเยอะแท้นอเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอู้น้องม้าเต็มเลย
โอ้ไฟไหม้
โห พี่เคนดูดิมีม้าที่เป็นโครงกระดูกเลยนะอย่างเท่เลย
<laughs> อะไรจะเต็มไปหมดเลยแต่สุดท้ายก็เกลือใช่ไหมอ้อมได้อะไรบ้างไหม
อย่างน้อยก็ได้เปิดนะพี่เคน
นี่อู้พี่เคนได้ EXP แล้วว้าว
โหอิจฉา
พุ่งมาเลยว่า10เลย
โหนี่ก้าวกระโดดเลยเนี่ยนี่โอ้โหอาวุธใหม่เขาได้อาวุธอะไรเนี่ย
เออนั่นดาบหรือไม้จิ้มฟันนั่นน่ะอ้อม
เฮ้ หน้าตาไม่คุ้นเลยเฮ้ยพี่เคมันเป็นดาบสิโอ้บวกโจมตีตั้ง 80,000 น่ะ
โอ้โห เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย
เกือบได้100,000เท่าพี่เคแล้วนะ
เดี๋ยวมาไฟกัน
ฮยาฮยา
ฮึบมาแล้วเอ้ยซอมบี้
เอ้ยบอสพี่เคนถอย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 อำจัดการเอง
ได้ เฮ้ยระวังโดนพี่เคนนะ
เฮ้ยขอลองธนูหน่อยปิ้ว
โอ้โหทีเดียวเลย
โห ลอยไปไกลเลย
หลับเสบย โอ้ยแล้วตอนสู้เราจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยชึบโอ
เฮ้ยไม่นะคุ้น
้ เขาได้ดาบมาแล้ว
ๆแย่แล้วงานงอกแล้ว
บวกโจมตี100,000
โอ้โห
ยาฮู
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะอ้อมอย่าเพิ่งรอนะตีของหายเลยนะ
นี่มานี่เลยพี่เคนมาโขกหัวหน่อยเร็ว
โอ้ยใจเย็นเกรงใจมากพี่เคนแล้วฮึบเฮ้ย TNT
เย้ย TNT
เฮือเอือ
โอ้โห
โอ้ยลอยเลย
หลุมเบลอเลยพี่เคน
โอ้ยนึกว่าจะตายแล้วไหมล่ะดีนะเสื้อถึกเนี่ย
พี่เคนน่าจะลงไปในหลุมนะ
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
นี่ชึบนี่ของเขาทาดาหุยเขาได้ขวาน
เฮ้ยแย่แล้ว ชื่อแดงด้วยอ่ะท่าทางจะโหดนะเนี่ย
ไหนลองดูซิหูบวกโจมตี 30,000 โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้เก็บไว้ก่อน
โอ้โห แต่ความเท่เนี่ยกินขาดเลยนะเนี่ย
<laughs> ว้าว นี่มีประกายปุ๊บปั๊บปุ๊บวับด้วยนะ
มาแล้วตาพี่เคนแล้วฮึบ
อุ๊ย
อุ้ยได้ดาบด้วย
ได้ดาบอันเดียวกันเลยอ่ะ
<laughs> ซ้ำกับของอ้อมเลยอ่ะ
โอ้เลียนแบบเขาอีกแล้วเนี่ย ชึบนี่ เฮ้ย เขาได้หมวกมาใหม่อีกแล้ว
หมวกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเขาลองใส่แป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวแย่แล้ว
เฮ้ย พี่เคนไปไหนอ่ะ พี่เคน
ไปแล้วลอยแล้วโอ้ยหมวกอ้อม
กลับมาก่อนพี่เคนกูไม่กลับแล้ว
เออช่วยด้ว
ลาก่อยนะพี่เคนโชคดีนะ
ย โอ้ยบินตั้งนาที40วิแน่ มาแล้วเฮ้ย Wither ช่วยด้วย
<laughs> เอ้ยแย่แล้วแย่แล้ววิเตอร์เฮ้ย เดี๋ยวเขาจัดการเองให้ยา
นี่แน่ โอ้ยเปลี่ยนดาบมาไม่ทัน ขอบคุณนะอ้อมนึกว่าจะตายซะแล้วเอื้อโอ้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 ยกินอะไรก็ไม่หายโอ้โอ้โอ้ยแย่แล้ว
ติดพิษด้วยอะ
สะอึกใหญ่เลย มาอ้อมในที่สุดแล้วเปิดกล่องครบกันแล้วนะ
เอาละพี่เคนกติกาของเราในวันนี้นะ เราจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งนะ ชนะ2ใน3คนนั้นก็ชนะไปนะ
ได้เลยหมูมากรับประกันเลยอ้อมแพ้แน่ฮ่าฮ่า
2ใน3ใครจะเป็นผู้ชนะ มันต้องมาท้าดวลกัน
ได้เลยนี่ไอโคลิเซียมของเรานี่ ไม่จบเกมออกไม่ได้นะอ้อม
เอาละพี่เคน งานนี้พี่เคนหงายท้องแน่ๆเลย
ได้เลยได้เลยเนี่ยกินแอปเปิลแป๊บ กินเอาเลิกเอาชัย
กินก็เพิ่มแค่ชั้นเดียวนั่นแหละเลือดอ่ะ
นี่สองลูกเลยเอานะอ้อม
กินก็เพิ่มแค่นั้นแล้วพี่เคนไม่มีประโยชน์หรอก
ไปกันเถอะ
นี่จะสู้เลือดเขาได้เหรอ เลือดเขาหลายชั้นเลยนะ
โอ้ยอะไรจะโกงขนาดนั้น
บอกไว้ก่อนขอบอก นี่มาเลยมาเลยมา fighting กันเลย
จัดของแป๊บ
โอเค นี่อาวุธพร้อม อุ๊ย จะใช้อาวุธอะไรไปเล่นงานพี่เคนดีนะ เรามีปืน นี่เลย มาเลยพี่เคน วอร์มเครื่องก่อนนะ
ได้เลยมาพร้อมแล้ว
พร้อมยัง เอาแล้วนะ 1 2 3 ไปเลย
มาเลย ไฟ เย้
เอาเลยพี่เคน เร็วเข้าเร็วเข้าพี่เคนอย่าช้าอย่าช้าไฮยา
เอ้ยมองกันเอ้ยเอ้ยโอ้ยแย่แล้ว
ตีแน่ตีแน่
นี่แน่ โอ้ยไฟลุกด้วยโอ้ยแย่แล้วใจเย็นอ้อม
ตีแน่ไฮยา นี่ตายไปซะ ตีแน่ตีแน่
โอ้ยแย่แล้วโอ้ยโดนแทงก้น
<laughs> ตีให้เกราะแตกเลย
นี่นะตีเลยนี
เอาเฮ้ยทำไมเขาตายอ่ะ
่ เจอดาบ 100,000เข้าไปไง
เอาล่ะขอเปลี่ยนอาวุธมั่ง
มารอบที่สอง เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยแย่แล้วเสื้อแตก
ไฮยาไฮยาตีแน่ เจอดาบ100,000เขาเหมือนกัน
เฮ้ออ้อเออหลับสบายโอ้โห
ลาก่อยนะพี่เคน
ไวมากเลย
ต่อไปนี่เลย เราจะใช้ปืน
มาตาสุดท้ายตาตัดสิน
นี่ปิ้วปิ้วเฮ้ยไม่โดนปิ้ว
เอ้ยไม่โดนหรอกนี่ พลิ้วพลิ้วเหมือนดูดเมทิกนี่พลิ้วพลิ้ว
ฟิว ฟิว ปิ้ว เฮ้ยทำไมไม่โดนเลยพี่เคน
นี่ ไม่โดนหรอก
เฮ้ยไฮยา เฮ้ยมาดิมาดิ
มาแล้วอ้อมเอื้อ
อ้า
อ้าวอ้อม
เอาเฮ้ยทำไมเขาตายอ่ะ
ยิงตัวเองตายซะงั้นน่ะ พี่เคนชนะใสๆเลยวันนี้ฮ่อฮ่อ
ไม่นะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ในที่สุดพี่อ้อมก็แพ้จนได้ค่ะ โหยพี่เคนอ่ะขี้โกงอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าพลิ้ว
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
อย่าลืมเลี้ยงข้าวด้วยนะคนแพ้วันนี้
โอเคค่ะน้องๆสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอเปิด Lucky Block in Cow ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย